หลวงปู่ทุย พระสุปฏิปันโนแห่งวัดป่าดานวิเวก หากจะเอ่ยถึงพระภิกษุวัดป่าที่ยังรักษาข้อวัดปฏิบัติ และธรรมเนียมของพระป่าที่เข้มข้นที่สุดในยุคนี้คงหนีไม่พ้นหลวงปู่ทุย หรือพระอาจารย์ปรีดา ฉนฺทกโร เจ้าสำนักวัดป่าดานวิเวก หรือวัดดงสีชมพู ซึ่งตั้งอยู่ณหมู่บ้านแสงอรุณ ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ท่านเป็นพระธรรมยุตสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เป็นศิษย์รุ่นน้องหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ในด้านปฏิปทา ท่านเป็นพระสมถะสันโดษ มีความเป็นอยู่เรียบง่าย น่าเลื่อมใส และเจริญรอยตามคำสอนแห่งองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคลิกของหลวงปู่ที่ศิษยานุศิษย์รู้จักกันดีคือ ความดุเจ้าระเบียบและความเคร่งครัด แต่จิตใจท่านมีความเมตตาต่อบรรดาลูกศิษย์ เวลาทำอะไรจะยึดถือปฏิบัติตามแบบโบราณ ตามที่ครูบาอาจารย์สอนไม่ใช้เทคโนโลยี เพราะท่านเห็นว่าเทคโนโลยีเข้ามาจะเป็นผลเสีย ซึ่งเห็นได้ว่าคนสมัยนี้วิ่งเร็วเกินตัวเองไปมาก ถือเป็นเรื่องอันตราย พื้นเพท่านเป็นชาวอุบลราชธานีโดยกำเนิด แต่ไปเติบโตที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร บวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุยังน้อย สมัยบวชเรียนเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น เป็นรุ่นน้องของหลวงตามหาบัว ซึ่งหลวงตามหาบัวเป็นพระอุปถากหลวงปู่มั่น ที่มีปฏิปทาของพระป่าสมัยก่อน ที่ถือธุดงควัตร 13 ข้อแน่นแฟ้น และปกปักรักษาป่าอย่างถวายชีวิต หลวงปู่ทุยเองก็ได้เจริญรอยตามหลังจากที่หลวงตามหาบัวสร้างวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ช่วงหนึ่ง อุปนิสัยหลวงปู่ทุยเป็นคนรักธรรมชาติ จึงชอบสวนที่ป่าเขาลำเนาไพร มีมากมีน้อยท่านไม่เคยทำลาย หลังจากฝึกกรรมฐานจนสำเร็จ หลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกองเพล จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันในเขตจังหวัดหนองบัวลำพู ได้แนะนำให้ท่านธุดงควัตรมาที่ดงสีชมพูนี้เมื่อปี 2509 ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่สีแดงที่คอมมิวนิสต์ยึดครองอยู่ หลวงปู่ทุยอยู่ที่นี่ได้2 ปี ก็ได้ตั้งวัดป่าดานวิเวกขึ้นในปี 2511 ชื่อของวัดป่า มาจากพื้นที่แห่งนี้ เดิมเป็นดานหินทราย ภายในบริเวณวัดประกอบด้วย พื้นที่ป่าหลายส่วนรวมกัน 2,500 ไร่ เฉพาะพื้นที่ของวัดเองประมาณ 14 ไร่ เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติที่เช่าโดยถูกต้องตามกฎหมาย รวมกับพื้นที่ของกรมป่าไม้ที่ให้วัดป่าดูแลอีก 700 ไร่ และพื้นที่สปก.อีก 1,400 ไร่ ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านปลูกมันสำปะหลังแล้วกลายเป็นป่าเสื่อมโทรมเลยยกให้หลวงดูแล ท่านจึงชวนชาวบ้านใน3ตำบล ของอำเภอโซ่พิสัยปลูกป่าใหม่ขึ้นมา ทั้งไม้ประดู่ชิงชังเต็งรังจนไม้เติบใหญ่ขึ้นเป็นป่าใหม่และพื้นที่ทั้งหมดนี้ท่านถวายเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ในโอกาสครองสิริราชสมบัติ 60 ปี ให้เป็นพื้นที่สาธารณะที่ชาวบ้านทุกคนจะได้ช่วยกันดูแล ทั้งยังหาแหล่งน้ำให้ชาวบ้านไว้ใช้ในการเกษตรอีกด้วย หากใครได้ก้าวไปในบริเวณวัดป่าดานวิเวกจะเห็นว่าวัดสงัดเงียบมากร่มรื่นเพราะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยมากมายแต่ถึงต้นไม้จะเยอะใบไม้จะร่วงหล่นลงมามากแค่ไหนก็หาได้สู้ความขยันของพระเณรในวัดไม่เพราะพระเณรจะช่วยเก็บกวาด และทำความสะอาดเสนาสนะทุกวันขณะที่เสนาสนะหรือสิ่งปลูกสร้างในวัดมีเพียงกุฏิสงฆ์ศาลาอเนกประสงค์ที่สร้างโดยไม้และเรือนปฏิบัติธรรมของฆราวาสเท่านั้นภายในวัดไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปา พระสงฆ์และเณรใช้แสงไฟจากตะเกียงและน้ำบาดาลเท่านั้นดังนั้นวัดของหลวงปู่จึงไม่มีการบอกบุญเรี่ยไรหรือตั้งตู้รับบริจาคใดๆทั้งสิ้นและข้อที่ควรรู้อย่างหนึ่งเกี่ยวกับหลวงปู่คือ ท่านไม่ชอบให้ใครมาถ่ายรูปท่าน รวมถึงภายในวัด เพราะไม่เห็นว่าจะเกิดประโยชน์อันใด ว่าโดยสมณศักดิ์ก็เป็นสิ่งที่ท่านไม่เคยปรารถนาอยากได้ได้ยินว่าทางหลวงปู่ทุยเคยแจ้งไปทางหน่วยงานราชการว่า ไม่ต้องให้ยศให้ตำแหน่งหรือสมณศักดิ์แก่ท่าน ท่านบอกว่าขอเป็นพระธรรมดาอยู่เฉยๆก็พอแล้ว และทางวัดจะไม่รับกฐินเพราะไม่มีค่าใช้จ่ายจึงไม่ต้องใช้เงิน ธรรมะที่หลวงปู่สอนเทศชาวบ้านญาติโยมส่วนใหญ่เป็นเรื่องง่ายๆแต่แสดงให้เห็นข้อวัดปฏิบัติ และปฏิปทาอันงดงามของท่านอย่างชัดเจนเช่น โยมไม่ต้องมาบริจาคเงินให้วัด โยมเอาเงินให้พ่อแม่ได้บุญมากกว่า เอาเงินมาให้วัด เรื่องเงินไม่สำคัญ ฆราวาสมีศีลห้าก็พอ เป็นปรัชญาสั้นๆ ที่คมลึกซึ้ง นอกจากนี้ ท่านมักจะเทศสอนบอกชาวบ้านว่า โยมอย่าเอาไฟฟ้าเข้าวัด เพราะจะทำให้พระสงฆ์ต้องมีค่าใช้จ่าย พระไม่มีรายได้ อยู่โดยไม่มีไฟฟ้าดีกว่า หรือโยมมาที่วัดขออย่าอึกทึกเสียงดัง มาอยู่วัดให้ทำสมาธิฝึกจิต ได้บุญกว่ามานั่งกราบพระเป็นต้น ใครที่เคยมากราบหรือสนทนาธรรมกับหลวงปู่ทุย ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงปู่เป็นพระสมถะเคร่งครัดในข้อวัตรปฏิบัติอย่างมาก ถึงแม้บุคลิกท่านจะดูค่อนข้างดุเจ้าระเบียบ เคร่งครัดในพระธรรมวินัย กระนั้นพระเณรทั้งหลายก็อยากมาขออยู่ศึกษาธรรมะกับท่าน เพราะชอบใจในข้อวัตรปฏิบัติที่หลวงปู่วางไว้ และเพื่อมุ่งอรรถมุ่งธรรมจริงๆ ยุคสมัยที่เงินทองครอบงำทุกชนชั้นวรรณะ จนหลายคนหลงลืมแก่นแท้ของชีวิตว่า ความสุขแท้จริงมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แม้แต่วงการศาสนาไม่วายที่หลายวัดต้องกลายเป็นพุทธพาณิชย์ บางวัดมุ่งเทศนาชวนเชื่อแต่เรื่องการบริจาคเงิน จนลืมแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา แต่สำหรับหลวงปู่ทุยแล้ว ยังคงเป็นพระธรรมดา สมถะสันโดษ ตั้งมั่นในศีลาจารวัตรเป็นที่เลื่อมใสของชาวพุทธอยู่เสมอ เมื่อท่านผู้ฟังฟังจบแล้วกรุณาช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำด้วย ขอบพระคุณมากครับ